สวัสดีครับ ผมหนึ่งจากช่อง Plusone Thai Channel ช่องที่จะพาให้เพื่อนๆได้ไปเรียนรู้ไอเดียเกี่ยวกับผ้าเกี่ยวกับงานสร้างสรรค์ วันนี้จะมานำเสนอผ้าในรูปแบบไหนสินค้าชนิดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ งานที่จะมานำเสนอวันนี้เป็นหมวกวิ่งสำหรับออกกำลังกายกลางแจ้ง ในเวลาที่เพื่อนๆออกไปวิ่งช่วงเช้าจนถึงช่วงสายบ่ายๆเริ่มมีแดดลงมา ถ้ามีหมวกเนี่ยทำให้เราวิ่งได้นานขึ้น ไม่ร้อนแล้วก็จะดูรู้สึกสบายขึ้นทำให้การวิ่งเราเนี่ยดีขึ้น ฉะนั้นการใส่หมวกเนี่ยสำคัญมาก วันนี้จะมาแนะนำหมวก 5 Panal ส่วนตัวหมวกเนี่ยประกอบด้วยชิ้นผ้าทั้งหมด 5 ชิ้น ซึ่งไม่รวมปีกหมวกนะ และเดี๋ยวจะมาเล่าว่าปีกหมวกเนี่ยมีกี่แบบกี่ประเภท ตัวหมวก 5 Panal เนี่ยประกอบด้วยชิ้นด้านหน้า 1 ชิ้น ด้านบน 2 ชิ้น และด้านข้างซ้ายขวาอีก 2 ชิ้น รวมกันเป็น 5 ชิ้น ส่วนปีกหมวกของทรง 5 Panal มีทั้งหมด 2 แบบ แบบแรกเป็นปีกหมวกที่เป็นหมวกสั้นแบบนี้เรียกว่า Duck Bill Duck Bill มีลักษณะยังไง Duck Bill มีลักษณะเหมือนปากเป็ดเลย ก็คือปากสั้นและเล็กทำให้เวลาสวมใส่เนี่ยปีกเนี่ยไม่เกินออกมามากเนาะแล้วก็ดูไม่เกะกะเราเกินไป ส่วนอีกแบบหนึ่งแบบยาวเรียกว่า Long Bill Long Bill Cap ก็คือหมวกแก๊ปที่ยาวออกมาแล้วมีความโค้ง หรือจะตรงก็ได้นะ อันนี้ไม่มีผลว่ามันจะโค้งหรือตรงแล้วมันจะช่วยบังแดดได้มากแค่ไหน อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนหมวกที่แนะนำวันนี้เนี่ยเป็นหมวกทรง 5 Panal นะ 5 Panal เนี่ยเหมาะสำหรับศีรษะหรือหัวของคนเอเชียนะครับ เพราะว่าเวลาสวมใส่เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตดูว่าเวลาคนสวมหมวกเนี่ยถ้าลึกลงไปเนี่ยตัวหมวกเนี่ยจะเกะกะหู แต่ทรงนี้ไม่เป็นอย่างนั้น ทรงนี้เนี่ยจะมีทรงที่ตื้นแล้วก็สวมลงมาเนี่ยประมาณเกือบครึ่งศีรษะนะครับทำให้ตัวด้านข้างของหมวกเนี่ยไม่เกะกะลงมาโดนที่หู แล้วก็เวลาสวมใส่วิ่งหรือออกกำลังกายเนี่ยรู้สึกสบายกว่า ส่วนผ้าที่เราจะแนะนำในวันนี้เป็นผ้าไนลอน ผ้าไนลอนเนี่ยมีคุณสมบัติที่แห้งเร็ว เพราะว่าตัวผ้าเนี่ยไม่ซับน้ำเลย ฉะนั้นเวลาเราไปวิ่งหรือออกกำลังกายเนี่ย เวลามีเหงื่อซึมออกมาจากศีรษะเราเนี่ยหรือหัวเราเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตว่าเหงื่อมันจะไหลออกมาใช่ไหม แต่มันไม่เปียกที่หมวกเลย พอเราวิ่งด้วยความเร็วหรือออกกำลังกายด้วยความเร็วเนี่ย ลมที่ปะทะเข้ามาเนี่ยมันทำให้เหงื่อเนี่ยระเหยออกไปแห้งไปเลย งั้นฉะนั้นเนี่ยหมวกชนิดเนี้ย ข้อดีของผ้าแบบเนี้ย จะมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะเล่าที่มาให้ฟัง ว่าผ้าไนลอนเนี่ยมีที่มายังไง ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ พอจะเห็นภาพ หมวกที่เราเล่าให้ฟังแล้วเนาะจากภาพที่เรา นำเสนอเนี่ยหมวกใบนี้เนี่ยถ้านำผ้าไนลอน มาตัดเย็บก็จะทำให้มีน้ำหนักเบาสวมใส่สบาย ทีนี้ที่มาของผ้าไนลอน มาจากไหน เริ่มจากชื่อก่อน ชื่อไนลอน จริงๆแล้วเนี่ยคนตั้งชื่อครั้งแรกเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าจะเป็น ผ้าไนลอน เขาให้ชื่อผ้านี้ว่าชื่อโนรัน เปลี่ยนมาเป็นนูรอน มันไป ออกเสียงเหมือนกับยา ช่วยบำรุงประสาทในสมัยก่อน เขาเลยเปลี่ยนเป็นชื่อ นิลอน พอออกเสียงว่านิรอนเนี่ยมันออกเสียงไม่ค่อยชัด เขาเลยเปลี่ยนตัว I จากนิรอนเนี่ยเป็นตัว Y ก็เลยเป็นไนลอน จนมาถึงปัจจุบันนี้ นี่คือที่มาของชื่อนี้ แล้ว ผ้านี้มีความนิยมแล้วเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เกิดขึ้นมาเป็นวัสดุทดแทนสิ่งใดในสมัยก่อน ต้องบอกก่อนว่าในสมัยก่อนเนี่ยทรัพยากรต่างๆในธรรมชาติเนี่ยที่นำมาทำเป็นผ้าทอเนี่ยไม่ค่อยได้มีมาก สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้ไหมในการทอเป็นเครื่องนุ่งห่ม เป็น ถุงน่อง เป็นอะไรต่างๆ ทีเนี้ยไนลอนเนี่ย ได้รับความนิยมมากยุคหนึ่ง เพราะว่า มาทดแทนถุงน่องผ้าไหมได้ ใช่ ถุงน่องทำจากไนลอน อันนี้จะบอกก่อนว่า มันมีความนิยมมากจนถึงว่าคนใช้ไนลอนเนี่ยถุงน่องไนลอนเนี่ยเป็นเยอะมากเลยในช่วง ก่อนสงครามโลก 1-2 ปี ทีนี้พอไนลอนได้รับความนิยมเยอะไนลอนที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็มีเยอะขึ้น พอมาถึงในยุคสงครามโลกครั้งที่2พวกผ้าหรือวัสดุเนี่ยขาดแคลนไนลอนเนี่ยที่มีอยู่ที่ทำเป็นถุงน่องเนี่ยที่ชำรุดแล้วเนี่ยก็เหลือทิ้ง ก็ไปเกิดไอเดียหัวใสของกองทัพ สหรัฐที่จะนำถุงน่องไนลอนเนี่ย มา ที่ชำรุดแล้วเนี่ยมาผลิต เป็น ผ้าไนลอนสำหรับทำร่มชูชีพ เขานำผ้าไนลอนมาทำร่มชูชีพพูดไม่ผิดครับ เพราะว่าอะไร ไนลอนเนี่ย มีน้ำหนักเบาใช่ไหมเวลาทหารสะพาย ก็ไม่ต้องแบก สัมภาระเยอะมาก มีร่มชูชีพติดไปด้วย ผ้าพับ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 ม้วนกันน้ำหนักเบา พอเวลากระโดดร่มลงมา แรงตึงของไนลอน ไม่ฉีกขาดง่าย อันนี้ข้อดีทั้งสองข้อ เป็นฟังก์ชันที่เรา จะนำสิ่งนี้มาทำเป็น วัสดุทำหมวก เพราะว่าเราได้ศึกษา มาแล้วว่าผ้าไนลอนเนี่ยมีความเบาทนทาน แห้งเร็ว เราจึงนำมาทำเป็นหมวกทรงนี้ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เดี๋ยวไปติดตามกันต่อ อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ มาถึงหมวกที่เราออกแบบนี้นะ เราใช้ผ้าที่หาได้ในปัจจุบัน ต้องบอกก่อนว่าผ้าไนลอนเกิดในยุค สงครามโลก และ ใช้ยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะว่า วัสดุ ค่อนข้างทนทาน น้ำหนักเบา แห้งเร็ว เหมาะกับการที่นำมาทำเป็นอะไรได้บ้าง อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะไปคิดต่อยอดเอา แต่สำหรับเราช่องนี้วันนี้ Plusone Thai Channel ช่องของเราอาจจะนำผ้าไนลอน Ripstop มาทำหมวก จากการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เราก็จะรู้ว่าผ้าชนิดนี้ปัจจุบัน มีข้อดีข้อเสียยังไง เรานำข้อดีข้อเสียนั้นๆเนี่ยมาออกแบบ เอาข้อดีเนี่ยมาชูให้ เป็นสินค้าของเราได้ อย่างเช่นถ้าเราทำหมวกวิ่ง เราอยากให้หมวกเนี่ยมีน้ำหนักเบา เราก็เลือกผ้าที่มีวัสดุเบานะครับ แห้งเร็ว เราก็ใช้ผ้าที่ ไม่ซึมซับน้ำเนาะ ตรงนี้เนี่ยเราดึงข้อดีมาออกแบบให้เป็นงานที่เราต้องการได้ แล้วก็ เดี๋ยวนี้หาไม่ยาก ถึงว่าตัวผ้าเนี้ยจะมีมานานแล้วก็จริง แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดู จะมีร้านผ้าอยู่ที่เจริญรัถ2ร้านที่เราใช้อยู่บ่อยนะครับ และเขาก็ยังผลิตผ้าชนิดนี้อยู่ ปัจจุบันนี้มันสามารถผลิตได้ง่ายขึ้นและ ผ้าไนลอนเนี่ยที่เราเลือกเนี่ยเป็นผ้าไนลอนทอแบบ ripstop ripstop คือลาย ripstop คือการทอที่เป็นตารางเส้นๆขึ้นมา เพื่อเวลา ผ้าขาดจุดหนึ่งแล้วด้ายมันจะรันต่อไปยาวใช่ไหมพอมีตัวตารางเนี้ยทำให้ผ้าที่ด้ายที่หลุดออกเนี่ยมันไม่ลามต่อไปจนขาดใหญ่ อันนี้คือเทคนิคที่เขานำมาพัฒนาการทอต่อให้ ตัวผ้าไนลอนเนี่ยมีความคงทนมากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้พอจะเห็นภาพแล้วเนาะว่าทำไมเราถึงเลือกผ้าไนลอน มาทำเป็นหมวกนะครับหนึ่งคือมันทนทานแห้งเร็ว แล้วก็ไม่ซับน้ำ ทำให้หมวกเราเนี่ยมี ความเบา มีความที่ใส่แล้วสบาย ฉะนั้น เพื่อนๆที่จะคิดหา ออกแบบหรือการทำสินค้าเนี่ยก็อยากให้เริ่มจาก การมองถึง ลักษณะของผ้า หน้าที่ประโยชน์ใช้สอยของมันก่อนเนาะแล้วถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นเราสามารถไปสืบค้นประวัติข้อมูลของผ้าต่างๆได้เนาะเดี๋ยวนี้มันก็จะมีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมายเลยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ให้เรา แล้วก็ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรความรู้อะไรเกี่ยวกับผ้า สามารถแนะนำมาได้หรือถ้าเป็นสินค้าอะไรที่ ไม่ใช่หมวกหรือกระเป๋าที่เราทำอยู่เนี่ยเราสามารถค้นหาข้อมูลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้เนี่ย ก็คอมเมนต์กันมาแล้วเราจะเล่าให้ฟังแล้วก็อย่าลืม Subscribe กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่กับ ช่อง Plusone Thai Channel